อย่าเพิ่งตั้งค่าโฆษณานะครับ ถ้าเรายังไม่รู้สิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวรีวมือใหม่ทุกท่านนะครับ ผมอเพจเขยอีสานนะครับ หลายๆคนที่กำลังปั้นเพจแน่นอนครับ เราก็หวังที่จะได้รับโฆษณาเข้ามาในเพจเรานั่นเองครับ เมื่อเราลงคลิปจนผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้เราตั้งค่านะครับ ทุกคนก็จะดีใจรีบเข้าไปตั้งค่าทันทีเลยนะครับ ผมเองก็เช่นกัน แต่จะบอกทุกคนไว้นะครับว่าเราไม่ต้องใจร้อนนะครับ ให้เราไปเช็คเพจของเราให้แน่ใจก่อนครับว่าเราไม่ได้ติดปัญหาอะไรไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะเสียเวลามากเลยครับ เพราะว่าถ้าเพจเราติดต้นฉบับน้อยอยู่ ถึงเราจะตั้งค่าไปใบสมัครของเราก็จะโดนปฏิเสธนั่นเองครับ และต้องรออีกตั้งสองอาทิตย์กว่าเราจะส่งใบสมัครใหม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะครับ ให้เราไปเช็คที่หน้าเดชบอร์ด กดไปที่แนะนำโปรไฟล์ กดไปที่การสร้างรายได้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดต้นฉบับน้อยอยู่ ให้เราทำการแก้ไขก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่า ไม่งั้นแล้ว ใบสมัครของเราก็จะโดนปฏิเสธกลับมานะครับ ถ้าของใครขึ้นต้นฉบับน้อยอยู่ แล้วคลิปของเราไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ คือเราลงคลิปเอง ทำคลิปเอง ตัดต่อเอง แล้วเนื้อหาของเราไม่ได้ละเมิดกฎใดๆนะครับ ให้เราแก้ต้นฉบับน้อยโดยวิธีนี้ครับ คือให้เราไปไลฟ์สดติดต่อกันเป็นเวลา สิบสี่ วันนั่นเองครับ ให้เราไลฟ์สดไปเรื่อยๆทุกวันติดต่อกันนะครับ แล้วให้เราเช็คผลวันต่อวันนะครับ เพราะบางทีมันก็จะหายก่อนที่จะครบ สิบสี่ วันครับ ผมเคยไลฟ์สดไปบางเพจก็ สาม วันก็หายครับ แต่บางเพจก็ต้องไลฟ์ไปเป็นอาทิตย์ถึงจะหาย เพราะฉะนั้นแล้วให้เราทำการไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับ แล้วเช็คผลเอาว่ามันหายไปหรือยัง ถ้าหายไปแล้วเราค่อยหยุดไลฟ์ก็ได้ แต่ไลฟ์สดมันมีข้อดีครับ เราไม่จำเป็นต้องหยุดไลฟ์ก็ได้ ถ้าเราไลฟ์ได้ทุกวัน มันก็จะยิ่งทำให้เพจของเราโตไวยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับคนที่กำลังปั้นเพจนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมที่จะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ และฝากกดติดตามเพจด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ